ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วช่างอานนท์นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ ก็เนื่องจากคันนี้นะครับใช้มาเป็นเวลานานนะครับผมผ้าเบรกก็เริ่มเหลือน้อยนะครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะทำการคลายน็อตล้อออกนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นแม่แรงถอดล้อออกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการถอดน็อตเบอร์ สิบสี่ ที่คาลิปเปอร์เบรกออกนะครับหลังจากที่เรายกคาลิปเปอร์เบรกออกได้เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำการดึงผ้าเบรกออกได้เลยครับ ผ้าเบรกนะครับก็จะเหลือน้อยมากๆเลยครับ ผ้าเบรกกับแผ่นเหล็กนี่เหลือใกล้เคียงกันเลยครับ จุดสำคัญเลยนะครับในการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เราจะต้องทำการใส่จระบีน็อตสไลด์เบรกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่นะครับ ก็อาจจะทำให้เบรกติดเบรกกินไม่เท่ากันได้ครับ ผ้าเบรกนะครับเราก็จะเลือกเป็นผ้าเบรก compact นะครับผม nano disc brake นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าเบรกที่ฝุ่นน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับก็สามารถทนความร้อนได้ค่อนข้างสูงครับก่อนที่เราจะแกะผ้าเบรกทุกครั้งนะครับ เราจะต้องทำการเทียบผ้าเบรกอันเก่ากับอันใหม่ก่อนนะครับผม เพราะว่าผ้าเบรกแต่ละรุ่นนะครับก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับผม ถ้าเราได้ทาบแล้วเท่ากันแบบนี้นะครับ เราก็สามารถแกะออกมาเปลี่ยนได้เลยครับ จุดสำคัญอีกจุดนะครับ เราจะต้องทำการย้ายแผ่นล็อกผ้าเบรกนะครับ จากอันเก่ามาอันใหม่ด้วยนะครับผม เนื่องจาก เราซื้อผ้าเบรกมาจะไม่มีติดมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่นะครับ ก็อาจจะทำให้เบรกดังได้ครับ ก่อนจะทำการประกอบนะครับ เราก็จะทำความสะอาดกันสักนิดนึงครับ เราจะต้องใช้ C-clamp นะครับในการดันลูกสูบเข้าไปนะครับ เวลาดันลูกสูบเข้าไปนะครับ เราจะต้องสังเกตที่กระปุกน้ำมันเบรกด้วยนะครับผม เพราะว่าน้ำมันเบรกนะครับจะไหลกลับไปที่กระปุกนะครับ
ก็ระวังน้ำมันเบรกล้นกระปุกกันด้วยครับ พอเราดันลูกสูบเบรกเข้าไปจนสุดนะครับ เราก็จะมาทำการสลับแผ่นเหล็กกลับไปที่ผ้าเบรกอันใหม่นะครับ แล้วก็ทำการใส่ผ้าเบรกได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ผ้าเบรกไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทครับ หลังจากที่เราทำการใส่ผ้าเบรกเสร็จนะครับ เราก็ทำการประกบฝาคาลิปเปอร์เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่น็อตเบอร์ สิบสี่ ทั้งสองตัวเข้าไปครับผมจะทำการใช้บล็อกไฟฟ้ายิงนะครับ บล็อกไฟฟ้าก็จะยิงได้แน่นพอสมควรครับ หลังจากที่เรายิงบล็อกไฟฟ้าเสร็จนะครับ เราก็จะทำการใช้มือขันอีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจครับ
แน่นแน่ เออมือผมอะ
พอเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเอาล้อกลับมาใส่คืนได้เลยครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการลงแม่แรงแล้วก็ย้ำน็อตอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ทำการลงแม่แรงเสร็จนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ทำการเหยียบเบรกสัก สองสาม ครั้งนะครับ ให้เบรกตึงๆนะครับผม แล้วถึงจะเอารถไปลองขับได้นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เบรกก็จะยังไม่ค่อยตึงเท้าเท่าไหร่นะครับผม ก็จะมีเบรกไหลบ้างนะครับ พอผ้าเบรกกับจานเบรกเข้าชิดสนิทกันนะครับ ก็จะทำให้กลับมาเบรกดีเหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีเสียงดังขณะเบรกนะครับ หรือว่าเสียงดังจี๊ดๆนะครับ ก็แนะนำให้ไปเช็คผ้าเบรกกันด้วยครับและรถที่ผ้าเบรกใกล้หมดก็กลับมาใช้งานได้ครับ พอวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ